สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> วันนี้มาก็เกือบ 10 โมงแล้ว ประมาณ 10 โมงเจ้า วันนี้มีเสื้อสีดำ เจ้าป้าไปลื้อๆ ปาก <laughs> ว่า เออ ก็มีเสื้อหลายอยู่ แต่ว่า <laughs> มีแต่สีแดงเจ้า วันนี้เอาหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซนลง อันสามแยกฮ่องทราย มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า โอ้ย มันมานเจ้า ได้ปลานิลตั๋วใหญ่เจ้า มาแบบเงียบๆ เลยเจ้า โอ้ย ปลาแว่น มันมานเจ้า ปลาตะเพียนทรายตั๋วใหญ่เจ้า ขี้คอก็นักขนาดเลยเจ้า น้ำมันเจี่ยว ปลาตะเพียนทรายกับปลาแว่นเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย เจ้าป้าได้ปลานิลตั๋วใหญ่แหมแล้วเจ้า ปลานิลกับปลาตะเพียนเจ้า โอ้ย โอ้ย มันมานเจ้า ตั๋วตี้สองแล้วเจ้า ตั๋วใหญ่ ปลาตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทรายสามตั๋วเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้าวันนี้ ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ตะเพียนทรายเจ้า วันนี้ถ้าจะเป๋นวันป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า <laughs> บ่มีป๋าอื่นเลยเจ้า ป๋าสร้อยก็บ่หันเลยเจ้าวันเนี้ย ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าสร้อยมนนี่บ่หันเลยเจ้า มีก้าป๋าตะเพียนทรายอย่างเดียวเจ้าวันนี้ ป๋านิลเจ้า โอ๊ย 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 เจ้าป้าได้ป๋านิลกับป๋าในเจ้า สองตั๋วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย <laughs> เข้ากั๋นสองเลยเจ้า หมานๆ เจ้า <laughs> หมานๆ เจ้า โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้ป๋าขาวปกตั๋วหลวงเจ้า กับป๋าตะเพียนทราย โอ๊ย บ่ใจ้ป๋าขาวปกเจ้า ป๋าอะหยังบ่ฮู้ ป๋ายี่สกเจ้า มันเป๋นป๋ายี่สกเจ้า นี่เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ป๋าหยังเจ้า <laughs> ป๋าตะเพียนทรายแหมแล้วเจ้า โอ้ ป๋าตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า เปลือกหอย นี่เจ้า ป๋าตะเพียนทราย มันเป๋น เขาฮ้องว่าป๋าปีกเหลืองเจ้า เจ้าป้าฮ้องป๋าตะเพียนทราย ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋ว ป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยเจ้า โอ้ย <laughs> ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ห้อยต่องแต่งต่องแต่ง บ่ได้ดิ้นเลยเจ้า ชอบเอาหลังไปติดจ๋ำ หั้นติดจ๋ำบ่ปอ มาติดถุงมือแหมเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย ป๋าตะเพียนเจ้า ป๋าตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า ดีบ่กระโดดเจ้า ธรรมดามันกระโดดเก่งขนาดเลยเจ้า ป๋าตะเพียนเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย ป๋าตะเพียนตั๋วหลวงแหมแล้วเจ้า โอ๊ย บ่ใจ้ป๋าตะเพียนเจ้า มันเหมือนป๋าตะเพียน มันบ่ใจ้ป๋าตะเพียนเจ้า โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวเจ้าป้าจะหื้อผ่อเจ้า นี่เจ้า มันบ่ใจ้ป๋าตะเพียนเจ้า มันเป๋นป๋ามันหยังบ่ฮู้เจ้า คล้ายๆ แต่บ่ใจ้เจ้า แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายแหมสองตั๋ว ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ตะเพียนทรายแหมแล้วเจ้า ปลาตะเพียนทรายแหมแล้วเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า <laughs> ได้กับปลาตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ <laughs> มันเป๋นวันปลาตะเพียนทรายเจ้าวันนี้ โอเคเจ้า ปอสำหรับวันนี้ก่อนเจ้า วันนี้ยังมาบ่ได้ บ่ฮู้ป๋ามันฮู้ฝนนะคะ ตอนแรกมาก็ได้อยู่ พอสักประมาณเตี้ยง ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วเจ้า เจ้าป้ามาก็ประมาณสัก 9 โมงป๋าย 10 11 12 3-4 ชั่วโมงแล้วดู เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋ากั๋นดีกว่าตี้บ้าน วันนี้บ่ปอได้เจ้า มาดูวิว นี่เจ้า ตะคืนฝนตกเจ้า น้ำขึ้นมาแหมหน่อย บรรยากาศก็เลยแบบว่าอบอ้าว แล้วก็อัน อากาศก็ฮู้สึกว่าจะแปรปรวนจะใดก็บ่ฮู้เจ้า นี่เจ้า โอ้ย ฮ้อนขนาดเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อเจ้า โอเคเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า ได้กิโลป๋ายเจ้า เกือบ 2 โล มันตั๋วใหญ่เจ้าวันนี้
รีบไหวอยู่ ลองปลาติดเนี่ย
เออ จะมาเถอะ พอแล้ว นี่เจ้า ได้ปลานิล
ยังไงวะ
ขยะ ได้ปลานิลเจ้า ปลานิลได้มาสามสี่ตั๋ว แล้วก็ได้ปลาในเจ้า แล้วก็ป๋าเนี่ยก็โม่ เออ วันนี้ป๋าในตั๋วบ่ใหญ่ วันนี้ได้แต่ป๋าตั๋วใหญ่ๆ เจ้า ป๋าน้อยบ่ค่อยมีเลยเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า น้องปิ่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนเจ้า เป๋นกลุ่มเสี่ยง แม่น้องปิ่นติดโควิดเจ้า น้องปิ่นต้องใส่หน้ากากตลอด แต่เจ้าวัดแล้วบ่มีเจ้า แต่ว่าแม่น้องปิ่นน่ะติดโควิด ก็เสี่ยงอยู่เจ้า เดี๋ยวเจ้าป้าต้องใส่หน้ากากแล้วเจ้า น้องปิ่นจะมาจ้วยอันสั้นเล่นป๋า นี่เจ้า
ลอง
โอเคเจ้า
ลอง เจ๊ตุ๊ด
เออ นั่นนะกะ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามเจ้าป้าด้วยเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้มาหื้อกำลังใจ๋เจ้าป้าตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าก่อน สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย